และนี่คือความลับที่จะทำให้คุณสมปรารถนาทุกประการ The Secret EP 2 คุณกำลังคิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการอยู่หรือเปล่า คุณกำลังมีอารมณ์รุนแรงกับเรื่องบางเรื่องอยู่หรือเปล่า และเมื่อคุณหมกมุ่นที่คิดถึงอะไรบางอย่าง ด้วยอารมณ์รุนแรงมากๆ สิ่งนั้นก็จะยิ่งเกิดขึ้นเร็ว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ จงคิดในสิ่งที่คุณต้องการ อย่าไปคิดถึงในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ หรือกลัว หรือหลีกเลี่ยงมันจนเกินไป แต่จงมุ่งคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปก็เพราะว่าสิ่งที่คุณคิด เวลาที่คุณคิด คุณจะส่งกระจายคลื่นความถี่ใหม่ออกไป ชีวิตอยู่ในกำมือของคุณ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือผ่านอะไรมา คุณจะเลือกได้ว่าคุณตั้งใจจะคิดถึงอะไร แล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ สภาวะที่ใครๆชอบเรียกว่าสิ้นหวัง มันไม่มีจริง ทุกสถานการณ์ คุณเปลี่ยนแปลงได้ ขอเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดของคุณ พลังแห่งความคิดของคุณ คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณนึกคิดและยึดมั่นอยู่ในจิตใต้สำนึกเข้ามาหาตัวเอง ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม และนั่นแหละครับคือปัญหา ไม่ว่าคุณจะรู้ถึงความนึกคิดคุณในอดีตหรืออนาคต แต่จิตใต้สำนึกมันรู้แล้ว พลังแห่งความคิดก่อให้เกิดสิ่งที่ปรากฏในชีวิตประจำวันของเรา คุณจะค้นพบว่าความลับของจักรวาลปรากฏอยู่ทั่วไปรอบตัวเรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือ แค่สังเกตแล้วก็ลืมตาดูเท่านั้น คุณคิดอะไรคุณก็ได้อย่างนั้น ทุกส่วนในชีวิตของคุณคือการปรากฏของความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ ที่คุณเริ่มคิดตั้งแต่อยู่ในหัวอยู่แล้ว และนี่คือจักรวาลที่ไม่แยกออกระหว่างความจริงหรือสิ่งที่คุณคิด ถ้าคุณยังไม่เข้าใจกฎข้อนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณควรจะปฏิเสธกฎข้อนี้ คุณอาจจะยังไม่เข้าใจการทำงานของไฟฟ้า แต่คุณก็ได้อาศัยประโยชน์จากไฟฟ้า คุณเองไม่รู้ว่าไฟฟ้าทำงานยังไง จริงๆ แล้วความคิดเชิงบวกมีพลังอำนาจมากกว่าความคิดเชิงลบ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากที่มีการดึงดูดสถานการณ์บางอย่างเข้ามา เป็นเพราะว่าเขาคิดเชิงลบอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเวลาที่คนหนึ่งคนเนี่ยคิดเชิงลบต่อไปเรื่อยๆ ในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีอารมณ์รุนแรงมากพอ สิ่งที่คุณคิดก็จะปรากฏเป็นจริงในชีวิตคุณ ถ้าคุณกลุ้มใจเรื่องการคิดอะไรในทางลบ คุณก็จะดึงดูดทุกอย่างที่เป็นเรื่องกลุ้มใจในสถานการณ์ความเป็นจริงเข้ามา แน่นอนถ้าเกิดว่าเราเจอสถานการณ์ที่เป็นลบ ก็ยิ่งก่อให้เกิดความคิดที่ว่าทำไมเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดกับฉันกันนะ อันนี้เป็นต้น คุณจำเป็นมากที่จะต้องรู้ตัวว่า ขณะนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณจะต้องเลือกคิดอย่างรอบคอบ และต้องสนุกกับการคิดด้วย เพราะว่าคุณคือผลงานศิลปะชิ้นเอกของชีวิตตัวคุณเอง คุณมีประติมากรรมที่เป็นของคุณเอง อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้คุณควบคุมความคิดตัวเองได้ก็คือ การฝึกเรียนรู้ที่จะสงบสติอารมณ์ อาจจะใช้การสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้นะครับ โดยสรุปแล้ว ความลับอันยิ่งใหญ่ของชีวิตก็คือ กฎแห่งการดึงดูด สิ่งที่เหมือนกันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ดังนั้นเมื่อเราคิดอะไรสักอย่าง เรากำลังดึงดูดความคิดแบบเดียวกันเข้ามาหาตัวเรา ความคิดมีแรงดึงดูดเหมือนแม่เหล็ก ความคิดมีคลื่นความถี่ เวลาที่คุณคิดอะไรสักอย่าง ความคิดจะถูกส่งกระจายออกไป สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน คุณกำลังเป็นเสาสัญญาณ ซึ่งเมื่อคุณส่งสัญญาณความถี่ที่ใด ทุกอย่างก็จะถูกดึงดูดเข้ามาแบบนั้นเอง อะไรก็ตามที่คุณกำลังคิด และมีอารมณ์รุนแรง มันก็จะยิ่งดึงดูดได้เร็วขึ้น ความคิดของคุณจะกลายเป็นความจริงขึ้นมา ทุกอย่างรอบตัวคุณในขณะนี้ รวมทั้งสิ่งที่คุณชอบและไม่ชอบ ล้วนเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดมาทั้งนั้น เรามักจะบอกว่า ฉันไม่ได้อยากจะดึงดูดอุบัติเหตุสักหน่อย ฉันไม่ได้อยากจะดึงดูดลูกค้าแบบนี้มาสักหน่อย และสุดท้าย ใช่แล้วครับ คุณนั่นแหละดึงดูดเข้ามาเอง เป็นแนวคิดที่เข้าใจยากที่สุด แต่ว่าเมื่อคุณยอมรับแนวคิดนี้แล้ว ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทันที กฎแห่งการดึงดูดเป็นกฎธรรมชาติ ไม่เข้าใครออกใคร ไม่จำเพาะเฉพาะเจาะจง เราอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีกฎเกณฑ์ตายตัว เช่น กฎแห่งแรงโน้มถ่วง ถ้าคุณตกตึก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีหรือเลว ก็ต้องตกกระแทกพื้นอยู่ดีจริงไหมครับ คนส่วนมากเชื่อว่าทุกเรื่องที่พวกเขาเจอเป็นกรรม แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณจะเชื่อไหมว่าประสบการณ์ของชีวิตเนี่ยอยู่ในมือคุณเอง เพียงแค่คุณเนี่ยเปลี่ยนความคิด อารมณ์ ความรู้สึกความเชื่อต่างๆ คนเราส่วนใหญ่มักจะดึงดูดอะไรต่างๆโดยอัตโนมัติ เราเพียงแต่นึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอำนาจควบคุมใดๆ ความรู้สึกนึกคิดของเราเกิดขึ้น และดำเนินเองอัตโนมัติ และดังนั้นทุกอย่างจึงเข้ามาหาเราอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่จงใจดึงดูดสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ ถ้าไม่ล่วงรู้ความลับนี้ ก็ง่ายที่จะเข้าใจว่า สิ่งที่เราไม่ปรารถนา หรือเราไม่ต้องการมัน มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเราไม่คิดมันซะก่อน ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณได้ฟังเรื่องนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า อ้าว งั้นฉันก็ต้องคอยตรวจสอบความคิดตัวเองตลอดเวลาสิ แบบนี้ฉันทำไม่ไหวแน่เลย แต่แน่นอนครับ ตอนแรกที่คุณฝึกเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้น แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจำเป็นมากที่จะต้องฝึก เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่เราจะตรวจสอบทุกความคิดตัวเอง เพราะว่าคนเราเนี่ยคิดได้วันละประมาณ 60,000 เรื่อง คุณพอจะนึกภาพออกไหมว่า คุณจะพยายามควบคุมความคิดทั้งหมดมันไม่ได้เลย แต่โชคดี มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ นั่นก็คือฝึกใช้ความรู้สึก ความรู้สึกจะบอกว่า ขณะนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ บทบาทของความรู้สึกสำคัญมาก ความรู้สึกของคุณคือเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพ ที่จะช่วยคุณสร้างชีวิต ส่วนความคิดคือเหตุของทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งในโลกใบนี้ รวมทั้งความรู้สึกของคุณ ทุกๆอย่าง มีต้นกำเนิดอยู่ที่ความคิดของคุณเสมอครับ อารมณ์คือของขวัญล้ำค่าที่จะบอกให้เรารู้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไร ความรู้สึกจะบอกคุณอย่างรวดเร็วว่าคุณกำลังคิดอะไร เพราะฉะนั้นให้จับความรู้สึกตัวเองก่อน คุณจะต้องฝึกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ฉันคิดยังไงกันแน่ แล้วค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับความรู้สึกนั้น ก็เพราะว่าเป็นวิธีการที่คุณจะจับความรู้สึกได้อย่างไว และความคิด คุณมีความรู้สึกสองชุดก็คือ รู้สึกดี รู้สึกแย่ ที่คุณรู้ว่าสองชุดนี้ต่างกันก็เพราะว่า ชุดหนึ่งทำให้คุณรู้สึกดี ในขณะที่อีกชุดหนึ่งทำให้คุณรู้สึกแย่ เครียด โกรธ เกลียด หรือรู้สึกผิด ความรู้สึกเหล่านี้จะไม่ทำให้คุณเข้มแข็ง มีพลังอำนาจหรอกครับ และนั่นแหละครับ เป็นความรู้สึกที่แย่มากๆ แต่ไม่มีใครบอกคุณได้ว่า ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอะไร จนกว่าคุณจะฝึกกับมัน ให้ถามคำถามนี้กับตัวเองตลอดนะครับ ฉันกำลังรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ ฉันกำลังรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ และคุณจะเริ่มรู้ตัวมากขึ้นว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะรู้สึกอย่างไร แน่นอนครับ มันจะเบี่ยงเบนไปที่ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ เช่นเดียวกันครับ ถ้าในขณะที่คุณกำลังรู้สึกแย่ แล้วคุณเนี่ยรู้สึกแล้วว่าคุณกำลังโกรธ เกลียดอะไรก็ตาม แล้วคุณเนี่ยไม่พยายามปรับความคิดให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น มันก็เหมือนกับว่าคุณกำลังประกาศกับจิตใต้สำนึกว่า ขอให้ฉันได้เจอเรื่องนี้อีกแล้วกัน ส่งมาเดี๋ยวนี้เลย เป็นต้น จิตใต้สำนึกนะครับ มันมีหน้าที่ให้และให้มากกว่า ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะจับตัวเองได้ทัน แล้วปรับอารมณ์ในด้านดีได้ รู้สึกดีมากขึ้น ถ้าอารมณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นกับคุณทุกวัน คุณจะมีความสุขมากแค่ไหน แล้วเงินเนี่ยเป็นพลังงานที่มีความสุข สดชื่น งั้นก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีความสุขสดชื่น มีความรัก มีความปลาบปลื้ม กับความรู้สึกดีๆเหล่านี้ คุณก็จะดึงดูดความรู้สึกดีๆ แล้วก็สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นครับ ให้ฝึกถามคำถามกับตัวเองบ่อยๆ เพื่อสังเกตอารมณ์และความรู้สึก เช่น ตอนนี้ฉันกำลังดึงดูดอะไรอยู่ ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไร ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร เป็นต้น หากคุณรู้สึกดี คุณก็กำลังสร้างอนาคตไปในทิศทางเดียวกับความปรารถนาของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแย่ คุณก็กำลังสร้างอนาคตไปในทิศทางที่ผิดไปจากความปรารถนาของคุณ สิ่งนี้เรียกว่าความไม่สอดคล้องนะครับ ทุกย่างก้าวในชีวิตของคุณเนี่ย กฎแห่งการดึงดูดจะคอยทำหน้าที่ทุกๆวินาที อะไรก็ตามที่เราคิด รู้สึก ซ้ำๆ ย้ำๆ คุณก็กำลังชักนำความรู้สึกเดียวกันนั้น กับสถานการณ์ต่างๆ ให้เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เวลาที่คุณรู้สึกดี แสดงว่าคุณต้องกำลังคิดถึงเรื่องดีๆอยู่ เพราะฉะนั้นคุณมาถูกทางแล้วครับ ฝึกเรื่องนี้บ่อยๆ จะทำให้คุณสามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้ง่ายมากขึ้นครับ และที่สำคัญต้องบวกกับการลงมือทำด้วยนะครับ คีย์สำคัญก็คือ ความรู้สึกของเราจะเป็นนกลไกการตอบสนองที่บอกเราว่า เรามาถูกทิศทางแล้วหรือยัง ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางที่เข้าใกล้ หรือว่าออกนอกเป้าหมายกันแน่ อย่าลืมว่าความคิดเป็นเหตุของทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณคิดอะไรอยู่ในหัว สิ่งนั้นจะถูกส่งออกไปในจักรวาลทันที จงระวังคลื่นความถี่ของความคิด ถ้าจะพูดอีกแบบก็คือ ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารจากจักรวาลให้กลับมาหาคุณ เพื่อบอกว่า ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในคลื่นความถี่ใด และความรู้สึกของคุณนี่แหละครับ คือกลไกการสะท้อนกลับของคลื่นความถี่ของคุณ เมื่อคุณรู้สึกดีๆได้ ก็เท่ากับว่า คุณกำลังติดต่อกับจักรวาลว่า ฉันต้องการสิ่งดีๆในชีวิต คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณรู้สึกมากกว่าได้รับในสิ่งที่คุณคิด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเราเนี่ยมีแนวโน้มจะหัวทิ่มหัวตำต่อไปทั้งวัน เจอแต่เรื่องแย่หรืออาจจะเป็นเรื่องดี ถ้าตื่นเช้าคุณลุกขึ้นมา และคุณรู้สึกว่ามีอารมณ์แย่ วันทั้งวันจะเป็นยังไงครับ เจอแต่เรื่องแย่ๆจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากไม่รู้ความลับนี้ พวกเขาจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปรับเปลี่ยนอารมณ์ความคิดได้ ทุกอย่างทั้งวันก็จะดีมากขึ้นครับ ถ้าคุณฝึกที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ให้ตัวเองมีความรู้สึกดี มีความสุขเป็นพิเศษ ปลาบปลื้ม ซาบซึ้ง คุณจะไม่ยอมทำให้อะไรมาเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ คุณก็จะดึงดูดผู้คน สถานการณ์ที่ช่วยให้คุณมีความสุขตามสิ่งที่คุณคิดยังไงล่ะ นาทีนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงก็ได้ อ่อนแอก็ได้ ทุกอย่างอ้างอิงโดยความรู้สึก จักรวาลไม่รู้เลยว่าอะไรคือความจริงหรือหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นจักรวาลแค่ขานรับความรู้สึกของคุณ เพราะฉะนั้นในเมื่อจักรวาลไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรือหลอก ถ้าคุณจะคิดว่าตอนนี้คุณร่ำรวยแล้ว คุณมั่งคั่งเหลือเฟือ มันก็เป็นไปตามนั้นเลยครับ ความคิดและความรู้สึกมันจะสร้างชีวิตคุณ และมันจะเป็นเช่นนั้นเสมอ รับรองได้เลยครับ เรื่องนี้ฟังดูเหลือเชื่อนะครับ แต่เมื่อเราเนี่ยอนุญาตแล้วก็เปิดใจยอมรับมัน ผลที่เกิดขึ้นมันน่ามหัศจรรย์นะครับ และนั่นหมายความว่าชีวิตของเราไม่ว่าเราจะคิดจนเกิดสิ่งใดก็ตาม เราสามารถแก้สถานการณ์ได้ด้วยการปรับเปลี่ยนอารมณ์ ความคิดและสำนึกของเราครับ จงจำไว้ว่าเราสร้างจักรวาลของตัวเราเองในทุกขณะจิตทุกๆเวลาเสมอ ข้อที่สำคัญจริงๆก็คือ คุณจะต้องมีความรู้สึกที่ดีก่อน เพราะว่าความรู้สึกนี้จะถูกส่งออกไป และมันจะเริ่มดึงดูดสัญญาณที่เหมือนกันเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณฝึกที่จะรู้สึกดีกับตัวเอง กับสถานการณ์ต่างๆ กับสิ่งที่คุณอยากได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว และทำให้คุณยกระดับตัวเองได้สูงขึ้นเรื่อยๆ คุณสามารถฝึกเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกแย่ๆมาเป็นดีได้นะครับ เช่น เปิดเพลงเพราะๆ หรือไปกินอาหารอร่อยๆ หรือว่าคิดถึงภาพที่คุณอยากได้เป็นต้น ไม่มีพลังใดในจักรวาลยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังแห่งความรัก ความรักคือคลื่นความถี่สูงสุด ที่คุณจะสามารถนึกถึงและก็เปลี่ยนแปลงอารมณ์คุณได้ ความรักเป็นอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเจอสถานการณ์เป็นลบ ลองนึกถึงความรัก รักครอบครัว รักพี่น้องแบบนี้ได้ครับ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยสร้างคลื่นความถี่ใหม่ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ทันทีที่คุณเริ่มเข้าใจและสามารถควบคุมความคิดและความรู้สึกตัวเองได้ คุณก็จะเริ่มมองออกเลยครับว่า เราจะสร้างมันเป็นความจริงได้อย่างไร เราจะเริ่มมองเห็นภาพที่เราต้องการ คุณจะเริ่มมีเสรีภาพกับไอเดียในหัวของคุณ และมันสำคัญมาก มันเป็นจุดที่รวมพลังอำนาจทั้งหมดของคุณไว้ด้วยกัน คำถามสำคัญที่มนุษย์ต้องถามตัวเองก็คือ จักรวาลนี้น่าอยู่หรือเปล่า ใครก็ตามที่รู้จักกฎแห่งการดึงดูด ก็จะต้องตอบว่าใช่สิ จักรวาลนี้น่าอยู่ เพราะเหตุใด เมื่อคุณตอบแบบนี้ คุณก็ต้องได้รับประสบการณ์แบบนี้ ตามกฎแห่งการดึงดูดยังไงล่ะ การตั้งคำถามทรงพลัง จะทำให้คุณทรงพลังในเรื่องของการคิด ความเชื่อและอารมณ์ เพราะฉะนั้นจงใช้ความลับนี้กับชีวิตของตัวคุณ และทุกอย่างก็จะกลายเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ไปจริงๆ สุดท้ายแล้วอย่าลืมลงมือทำด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปสั้น The Secret EP 2 ความลับที่จะทำให้คุณสมปรารถนาทุกประการ สำหรับทุกคนที่พลาด EP 1 สามารถไปที่ playlist รวมหนังสือของ รอนด้า เบิรน์ ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นหลาย EP นะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเก็บตก detail รายละเอียดให้มากที่สุด แล้วก็นำไปใช้กับชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างความมั่งคั่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ